ทำงานให้สำเร็จโดยไม่ต้องทำให้เสร็จทุกสิ่ง พบกันใน EP ที่ 2 จากหนังสือเรื่อง Future Mindset เมื่อวิธีคิดที่คุณมีใช้กับงานในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ โดยศาสตราจารย์ดร.นภดล ร่มโพธิ์เป็นผู้เขียนนะครับ ต้องกราบขออภัยใน EP แรกจริงๆที่เสียงอาจจะเบาไปบ้างนะครับ ก็จะปรับปรุงใหม่ใน EP ที่ 2 เรามาเริ่มกันเลยครับ ในหัวข้อเรื่องทำงานให้สำเร็จโดยไม่ต้องทำให้เสร็จทุกสิ่ง เวลาผมไปบรรยายเรื่องการวัดผล ผมมักไม่พลาดที่จะพูดเรื่องนี้ครับ เพราะสำหรับผมแล้วมันเป็นแนวคิดที่ work มาก ปัญหาของผู้บริหารส่วนใหญ่คือ เรามีทรัพยากรจำกัดอยู่เสมอ และถ้าเราเอาทรัพยากรที่มีจำกัดอยู่แล้วไปใช้ในการแก้ปัญหาหลายๆอย่างพร้อมกัน เรามักจะแก้ไม่ได้สักปัญหา และทรัพยากรที่มีน้อยอยู่แล้วก็จะหมดไปในที่สุด แล้วควรจะทำอย่างไร สิ่งที่เราควรทำคือ เราควรแก้ปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อนครับ เหมือนกับกฎ 80/20 ที่บอกว่า 20% ของปัญหาสร้างความเสียหาย 80% ของความเสียหายทั้งหมด ส่วนอีก 80% ของปัญหาที่เหลือ รวมกันสร้างความเสียหายเพียง 20% เท่านั้น ประเด็นคือเราต้องหาให้เจอว่าปัญหาสำคัญ 20% นั้นอยู่ที่ไหน เวลาวัดหรือประเมินอะไรก็ตาม เราก็จะประเมินทั้งสองด้านนะครับ นั่นคือเราทำสิ่งนั้นได้ดีแค่ไหน หรือสิ่งนั้นสำคัญกับเราขนาดไหน ส่วนใหญ่แล้วผลการประเมินจะออกมาเป็น 1 ใน 4 แบบดังต่อไปนี้ 1. เราทำได้ดีมาก และสิ่งนั้นสำคัญมาก หากออกมาเป็นแบบนี้ กลยุทธ์ง่ายๆ คือ เราต้องพยายามรักษาระดับไว้ครับ เพราะเราทำได้ดีแล้ว และสิ่งนั้นก็สำคัญมากด้วย เช่น ผมเป็นอาจารย์ หน้าที่ที่สำคัญของผมคือการสอนหนังสือ และผมก็สอนหนังสือได้ดีมาก และนี่ถือว่าดีแล้วครับ 2. เราทำได้ดีมาก แต่สิ่งนั้นไม่สำคัญ อันนี้แปลว่าเราทุ่มเทเวลามากเกินไป ใช้ทรัพยากรมากเกินไป หรือพูดง่ายๆว่าเราทุ่มเทผิดที่ครับ แบบนี้ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ เช่น ผมจัดแฟ้มเก่งมาก แต่ผมเป็นอาจารย์ ถ้าผมเอาเวลาไปนั่งจัดแฟ้ม อาจจะทำได้ดีที่สุด แต่มันเป็นการใช้เวลาไปผิดที่ผิดจุดครับ เราควรให้คนอื่นทำเรื่องนี้แทนดีกว่า และเอาเวลาไปใช้ทำสิ่งที่สำคัญมากกว่านี้ 3. เราทำได้ไม่ดี และสิ่งนั้นก็ไม่สำคัญ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับ เราทำถูกแล้ว เพราะเรามีเวลาจำกัด ผมอาจจะจัดแฟ้มได้ไม่ดี ก็ถูกแล้ว และผมก็ไม่ควรไปฝึกจัดแฟ้มให้ดีขึ้น เพราะมันไม่สำคัญกับอาชีพของผมในฐานะอาจารย์สักเท่าไหร่ 4. เราทำได้ไม่ดี แต่สิ่งนั้นสำคัญมาก อันนี้แหละครับ คือจุดที่เราต้องปรับปรุงตัวเองอย่างเร่งด่วน เพราะถ้าเราปล่อยไว้แย่แน่ๆ เช่น ถ้าผมสอนไม่ดี แต่การสอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นอาจารย์ ผมก็ควรเอาเวลาที่มีอยู่ ไปใช้ในการปรับปรุงการสอนให้ดีที่สุด วงเล็บ อย่ามัวไม่นั่งจัดแฟ้ม เพราะฉะนั้นในบรรดากิจกรรมทั้งหมดที่เราทำพยายามให้เป็นแบบที่ 1 กับแบบที่ 3 ให้มากที่สุดครับ ก็คือเราควรทำได้ดีมากในสิ่งที่สำคัญ วงเล็บในแบบที่ 1 ก็คือเราทำได้ดีมากและสิ่งนั้นสำคัญมาก ส่วนสิ่งที่ไม่สำคัญนั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทเวลามากครับ เพราะเรามีเวลาจำกัดและไม่จำเป็นต้องทำให้ดีนัก ตามแบบที่ 3 ก็คือ เราทำได้ไม่ดี และสิ่งนั้นก็ไม่สำคัญสำหรับกิจกรรมที่อยู่ในแบบที่ 2 คือในแบบที่เราทำได้ดีมาก แต่สิ่งนั้นไม่สำคัญ กับแบบที่ 4 ก็คือ เราทำได้ไม่ดี แต่สิ่งนั้นสำคัญมาก นั้นต้องพยายามลดลงให้มากที่สุดครับ คนสำเร็จไม่ใช่คนที่มีเวลาหรือทรัพยากรมากกว่าคนอื่น แต่เป็นคนที่เลือกใช้เวลาและทรัพยากรไปอย่างถูกจุดมากกว่าครับ ทิ้งท้ายไว้ในบทที่ 2 ของหนังสือ Future Mindset แก้ปัญหาสำคัญที่สุดก่อน ถ้าเอาทรัพยากรที่มีจำกัดไปแก้ปัญหาหลายอย่างพร้อมกัน สุดท้ายมักจะแก้ไม่ได้สักอย่างครับ ขอบคุณที่รับฟังใน EP ที่ 2 มาจนจบจนถึงนาทีนี้ และหวังว่าผมจะบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังต่อใน EP ที่ 3 แล้วเจอกันใน comingroom Podcast สะสมสุข ขอบคุณครับ
เธอเห็นฉันสะสมสุข